ากให้กับมารดาและแม่ตัวเองได้อ้าง อยากตายา อย่างน้อยนั้นนะ ตลายวันแน่
เพียงใบเฟิร์นเข้ามาอยู่ฝ่ายชุดไม่ต้องลำบากเพราะบุตรนักคลอดกลางบ้านไฟร้อนสุ่มร้อนแม่ทน กัดฟันชนะสงสารเสียนี่ก็ไร
หัวอกของแม่ จะมีใครเหมือนบางคนก็ตั้งเอกครึ่งเดือนถึงจะได้ยาพอไฟแม่ต้องพิงนะไฟเผา พอเราใช่ไหม อย่าลืมไม่ได้พระคุณมารดา
นอนกองเกี้ยงแม่เลี้ยงลูกอ่อนถึงลูกขี้อ่อนแม่ไม่เคือง
จากไหนครับ หนักไหม ฮะ ระยอง
พระอาแม่สาภูมิฟ้าปกปักรักษาชื่อหูชื่อตาด้วยลูกของตัว
รักลูกของตัวก็ทูลหัวทูลเกล้าอาบน้ำป้อนข้าววันแน่ละลายหนแน่จะเหนื่อยจะยากลำบากลำบนนะพ่อแม่ไม่เคยบ่นละกันเลยสักคำมา
ยิ่งลูกขี้อ่อนแม่ไม่ได้ผ่อนได้พักวางลูกไว้บนตักก็ตั้งแต่เช้ายันค่ำขึ้นชื่อว่างานแม่ไม่เป็นอันต้องทำต้องพยายามเนอ
ขอบคุณมากครับจ้า
เฝ้าเลี้ยงลูกอย่า ครานว่าอรุณรุ่ง รังสีสว่างแจ้งสีแม่ก็อุ้มลูกแก้วออกจากโอมาใส่อ่างอาบน้ำสำอางชำระล้างร่างกายเอาแป้งมาละลายฉโลมทาน แล้วจึงยกลูกขึ้นใส่เปล เพื่อจะโอไร โอรชา กล่อมให้ลูกนอน
สมมติว่าตอนนี้ ได้เวลาหลับของทารกน้อย คุณแสงเทียนเอ้ย
ถึงเวลานอน
ถึงเวลาหลับเวลานอนแล้ว
ก็จะต้องนอน
ก็คงจะต้องกล่อม
ก็อย่างนั้นสิ
เพราะฉะนั้นช่วงที่จะกล่อมนี้
เป็นอย่างไร
อุปกรณ์การหลับการนอนวันนี้มีอะไรบ้างล่ะ
โอ้โหหลายอย่าง
สายเปล
ตัวเปล
เมาะ
เบาะ
ผ้าอ้อม
แป้งขมิ้น
เออ
ดินสอพอง
ขวดนม แพมเพิร์สโอ้โห หลายอย่างเลย
โอ้สิบกว่าอย่าง
เอางี้คุณแสงเทียนเอ้ย
และก็จำเป็นจะต้องมีด้วยนะ
เราจะเดินไปหา
ฮะ
เราจะเดินไปหาเขาแล้วกล่อมไปด้วย
มองหาอุปกรณ์ในการหลับนอน
จ้า
เผื่อจะมีคนใจดีเขาช่วยซื้อเมื่อสักครู่นี้นะ
ใช่เดี๋ยวคว่ำบาตรใส่พานก่อน เราเดินไปแล้วแต่เขาจะ ร่วมบุญกับเรา
เผื่อเผื่อบาง
อีกสักรอบหนึ่ง
เผื่อบางคนเขาอยากจะใกล้ชิดกับคุณทศพล
ชั่วโมงนี้ อย่าใกล้ชิดกันมากเอาตามไต่เฉยๆก็ได้นะ
อ๋อเขาถ่ายรูป ไม่มีไม่มีใครไปมนต์สักทางเนี่ย
<laughs> ไม่มีจะไม่มี
ปลอดภัย
สบายๆเนาะ
อ่าฮะ
ครับแล้วแต่เขาจะใส่เท่าไรก็ได้แล้วแต่ศรัทธาหาอุปกรณ์การหลับการนอน
อีกสักรอบหนึ่งเนาะ
จะจะเดินไปหาท่านนะนะครับแล้วก็ร้องเพลงกล่อมไปด้วย
อ๋อแล้วใครจะฟังเพลงอะไรขอมาได้เลย
ใช่
เอาสิ
อ่ะบทเพลงกล่อมที่จะร้องต่อไปนี้บวชพระดีกว่า
นี่ยังไม่ยังไม่ทันยังไม่ทันเดินเลยมาก่อนแล้ว
โอ้สาธุจ้า
เอางี้เดี๋ยวทศพลไปซ้ายมือผมออกขวามือเลยนะ
ขอบคุณแม่ จ้าแบ่งกันเนาะ
อ่า
ไปคนละโซนผมไปทางนี้
ไอ้ที่เราพูดอยู่เนี่ยรอโอกาสให้ท่านควักสตังค์กันก่อน
โอ้อย่างนั้นอย่างนั้น
อืมแล้วควักมาไม่มีแบงค์ยี่สิบเลยมีแต่แบงค์ร้อยทางนั้นเลย
นาค นาคถ้าจะไปทำธุระส่วนตัวไปห้องน้ำก็ได้นะ
ทยอยไปทีละคนสองคน
อ่ะเดี๋ยวเรายืนตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วมาถ่ายรูปกันก่อนเชิญจ้ะมายืน
เดี๋ยวร้องตรงนี้สักเพลงก่อนเนาะอ่ะมา
ใช่บวชพระดีกว่ามาเลยจ้า
ใครจะมาซื้อตัวเพลงอุปกรณ์ในการหลับนอนมาเข้ามาก่อนได้
สาธุครับ ถ่ายรูปได้นะครับ
เข้ากลางได้เลยนะมานี่เดินมายืนตรงกลางถ่ายรูปตรงนี้กัน มาเลยจ้า
ขอบคุณมากนะครับอ่า โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ พันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจ ไม่วายเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟันอายุคงสั้นเข้าไปทุกที
ขอยุทธมาบวชพระดีกว่า
ครับ
หาทางสงบใจ ตัดโลกโลกภัยเด็กน้อยได้ดี
อ๋อผอน้อยสวัสดีครับ
ดังพุทธองค์ท่านถึงสมบัติสุขแท้แน่ช้าตัดใจหนีขอบวชสักทีหาที่สงบใจ
บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านาการุณขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามบวชใช่บวชมีใคร บวชถึงพระไตรเพื่อความสุขล้ำเน ครับ
บวชพระแต่ดีไม่มีเรื่องบุญ
จ้า
ได้
แม่ยืนแม่ยืนงี้
บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำบวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่
ขอบคุณมากจ้า
ถ้าสบายดีให้บวชประจำแม้มีบุญนำ
โอ
บวชเป็นหล้วงพ่อ เล
โอ้มีส่วนตัวด้วยขอบคุณนะจ๊ะพิเศษอยู่กลาง
ย มีส่วนตัว
ขอบคุณอยู่กลางเลยจ้ะ
ด้วยนะ บอกพี่สาวด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ลองสองคน ไม่รู้บอกว่าลองสองคนเฉยๆเอาถ่ายเอกครับถ่ายเอก
ขอบคุณพี่สาว
บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านา การุณขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชาย